ฝันร้ายของเชื้อโรคมหันตภัยร้ายของมวลมนุษยชาติที่รุนแรงที่สุด จีนเพิ่งออกมายอมรับรายงานข่าวว่ามีการหลุดรอดของเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่สามารถติดต่อสู่คนได้จากแลบไม่ได้มาตรฐานที่มีจำนวนมากในประเทศจีนในห้องแลบปฏิบัติการผลิตวัคซีนในสัตว์เลี้ยงเมื่อประชาชนของเขาเริ่มติดเชื้อชนิดนี้สูงถึงกว่า 100,000 คนในหลายๆมณฑล แม้สำนักข่าวจอมโกหกของจีนจะอ้างว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่เพียงแค่ 3,000 กว่าคนเท่านั้นแต่นั่นก็แสดงให้เห็นว่าจีนได้ปกปิดเชื้อโรคหลายชนิดมานานหลายปีแม้จะยอมออกมายอมรับในตอนนี้ว่ามีการหลุดรอดของเชื้อแบคทีเรียพิษจริงแต่เหตุการณ์ทั้งหมดของความจริงก็คือเชื้อพิษนี้ได้มีการหลุดรอดมาตั้งแต่ปีที่แล้วและมันได้เริ่มกระจายออกไปในทั่วโลกเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่แค่เชื้อแบคทีเรียพิษที่ก่อให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเท่านั้นเหมือนซอมบี้เท่านั้นแต่มันยังรวมไปถึงเชื้อแบคทีเรียหลายชนิดที่ก่อให้เกิดความผิดปกติในชั้นของโครโมโซมในเด็กและหญิงตั้งครรภ์จำนวนมากที่ต้องสูญเสียลูกๆในท้องซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจขายอวัยวะของเด็กๆที่เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นในประเทศจีนที่ส่งออกอวัยวะไปทั่วโลกซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานของโดนัลด์ทรัมป์ในตลอดระยะเวลากว่า 3 ปีที่เขาได้ช่วยเหลือเด็กๆพวกนี้ไปกว่า 30,000 คนในสหรัฐอเมริกาให้รอดจากธุรกิจการค้าอวัยวะเด็กๆซึ่งทรัมป์กล่าวว่าจะต้องจัดการกับองค์กรมืดเหล่านี้ให้สิ้นซากซึ่งไปตรงกับหลักฐานของกลุ่มที่เรียกตนเองว่าเคียวนอนที่เขาเชื่อว่ามีผู้คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังคิดสร้างรัฐใหม่ขึ้นมาซ้อนกับรัฐที่มีอยู่ในปัจจุบันและความเชื่อที่น่ากลัวที่สุดก็คืออวัยวะเด็กๆคือยาอมตะที่กระจายไปเป็นเมนูที่สำคัญของมหาเศรษฐีในทั่วโลกรวมไปถึงดาราฮอลลีวูดดังๆอีกหลายคนซึ่งนั่นก็ต้องรอการพิสูจน์ความจริงอย่างเข้มข้นต่อไป WHO ในยุคเสื่อมความน่าเชื่อถือ อะไรที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ถึงกับบอยคอตองค์กรนี้แบบไม่เผาผีคำตอบก็คือเขาเชื่อว่า WHO เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์จำนวนมากจากจีนในการปกปิด การหลุดลอดออกมาของเชื้อไวรัสอู่ฮั่นและเชื้อแบคทีเรียอีกหลายชนิดและการเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของผู้นำองค์กร WHO หลายคนแม้วันนี้ WHO จะออกมาพูดความจริงว่าโควิด -19 เราไม่อาจที่จะมีวัคซีนเพียงพอต่อผู้คนจำนวนมากในทั่วโลกเพราะวัคซีนจริงๆจะผลิตได้ในทั่วโลกแค่เพียงปีละ 20 ล้านโดสเท่านั้น และใน 20 ล้านโดสนั้นก็ไม่ได้การันตีว่าจะช่วยสร้างภูมิให้ผู้ป่วยได้จริงทั้งหมดและเชื่อว่าวัคซีนที่ดีนั้นคงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ต้องใช้เวลานานถึง 2 ปีถึงอาจจะค้นพบได้แต่นั่นก็เท่ากับว่าภายใน 2 ปีนี้จะมีผู้คนในทั่วโลกติดเชื้อไวรัสสูงถึงกว่า 4,000 ล้านคนแต่คำพูดจริงนี้ก็ไม่มีใครเชื่อถือ WHO อีกต่อไปนั่นเท่ากับว่านับจากนี้ไปทุกคนในทั่วโลกต้องดูแลหาวิธีเอาชนะไวรัสโควิด -19 ด้วยตนเองเพราะโรงพยาบาลทั้งหมดที่มีอยู่จะถูกไว้ใช้เฉพาะกลุ่มผู้นำและมหาเศรษฐีของโลกเท่านั้น แต่นั่นก็ใช่ว่า มหาเศรษฐีและกลุ่มผู้นำทั่วโลกจะรอดตายได้จริงเมื่อรหัส 666 ได้เริ่มออกปฏิบัติการทำลายภูเขาน้ำแข็งลง กลุ่มคนพวกนี้และผู้คนในทั่วโลกยังจะต้องเผชิญกับมหันตภัยร้ายตัวจริงที่หลับไหลอยู่ภายใต้ธารน้ำแข็งมายาวนานที่สามารถฆ่าชีวิตของผู้คนได้มีประสิทธิภาพสิ่งนี้องค์กรนาซาได้ค้นเจอมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วและได้นำเชื้อชนิดนี้เข้าตรวจสอบในห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาแบบเงียบๆและมันต้องทำให้ทุกคนต้องขนหัวลุกว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้ยากที่จะหายาชนิดไหนป้องกันพวกมันได้และเชื่อกันว่ามันเคยระบาดหนักในครั้งหนึ่งเมื่อ 300 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ผู้คนในทั่วโลกล้มตายไปถึง3ส่วนแล้วพวกมันก็ได้หายไปอย่างเงียบๆอย่างไร้ร่องรอยและในอีกไม่นานพวกมันจะกลับมาอีกครั้งในช่วงสภาวะที่เกิดน้ำท่วมหนักในทั่วโลกที่จะนำพวกมันให้กระจายออกไปในทั่วโลกและแพร่ระบาดออกไปอย่างรวดเร็วบทความของอาจารย์เดชานฤนาถที่เขียนขึ้นมาทั้งหมดนี้เรียกว่าแค่เป็นภารกิจหน้าที่เท่านั้นไม่ใช่หมอดูหรือนักโหราศาสตร์ใดๆหน้าที่คือเตือนและปกป้องแผ่นดินสยามเพราะเชื่อว่าจะมีผู้มีคุณธรรมสูงที่ลงมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้จำนวนมากแบบเงียบๆซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์เดชานฤนาถเลยสักนิดหากแต่เป็นภารกิจเท่านั้นเมื่อหมดหน้าที่ก็ต้องจากไปไม่ได้สนใจชื่อเสียงคำสรรเสริญใดๆหากแต่การทำนายทุกอย่างเกิดขึ้นจริง หากในวันที่ 26 สิงหาคม 2563 ซึ่งตรงกับแรม 8 ค่ำเดือน 10 มีเหตุการณ์หลายอย่างได้เกิดขึ้นในวันนั้น เชื่อได้ว่าผู้มีธรรมชั้นสูงหลายคนในประเทศสยาม เขาคงรับรู้ได้เอง เพียงแต่เขาจะกล้าพูดหรือไม่ นั่นก็เป็นเรื่องของพวกเขา รหัส 666 ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ใด แค่มีหน้าที่มาทำภารกิจบนโลกใบนี้ เมื่อจบภารกิจเสร็จสิ้นลง ทุกคนก็จะต้องจากไป ไม่ใช่ลงมายึดครองโลกตามความเชื่อของพวกหมอผีทางดาราศาสตร์แต่อย่างใด ภาคที่สองจะเริ่มเกิดขึ้นในอีกไม่นาน คงเหลือแค่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเท่านั้น ที่จะเหลือผู้คนอยู่จำนวนมาก สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องธรรม แต่เลือกบูชาเงินและลาภสรรเสริญ จะได้รับการพิสูจน์ด้วยตนเองในอีกไม่ช้า มนุษย์ทุกคนจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของจักรวาล นั่นย่อมหมายความว่าจิตของทุกคนย่อมถูกประมวลผลด้วยไมโครชิปที่ทันสมัยที่สุดของจักรวาล อย่าได้เที่ยวสงสัยว่าพระเจ้าจะไม่รู้ความเป็นไปของผู้คนจำนวนมากในทั่วโลก แค่เขาโยนเศษหินลงมาผ่านทะลุชั้นบรรยากาศโลกเท่านั้น เมืองต่างๆในประเทศรัสเซียที่คุยว่าเป็นพระเจ้าแห่งเทคโนโลยีแห่งอาวุธ ก็เกิดการระเบิดไปหลายเมือง นี่แค่เขาเตือนลงมาเท่านั้น